สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำบุญนะครับวันนี้เป็นบุญกฐินอยู่ วัดผาสวรรค์นะครับ พาทุกคนมาร่วมบุญนำกันครับมื้อนี้เตรียม ของมา อ่าเฮ็ดโรงทานพร้อมนะครับ เดี๋ยวรอรถ จาก ไอ้เพิ่นนะครับมาขนขึ้นไปซอยนะครับ เพราะว่า วัดอยู่ด้านบนพุ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังแห่กฐินอยู่ครับ ที่พี่น้องที่พี่น้องได้ยินเสียงอยู่นะครับ ของเขามาเฮ็ดโรงทานมื้อนี้ก็จะมีทั้งของหวานของคาวเลยนะครับ ก็จะเป็นขนมจีนนะครับเฮ็ดเป็นชุดแล้วนะครับ แล้วก็ น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวคนของขึ้นไปข้างบนครับ ใส่รถพ่วงข้าง คนไป
จะตรวจจ้าตรวจจ้าแต่จริงจังจริง
ทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่าสัตว์โลกยังมีธุลีน้อยอยู่ในโลกนี้ขอกราบอาราธ
ไปแล้วก็พูดกันทางโทรศัพท์ก็ได้ ทุก
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะได้ จะได้รับพรพระสงฆ์จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ นะพี่น้องยังนั่งอยู่กับที่
โยมธัญวรัตน์ได้ทำ
ใกล้บนแล้วครับ ครับจมครับผมหลังจาก ถวาย โรงทานเสร็จแล้วนะครับ มาเยี่ยมชมอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือวัดป่า ห้วยกลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ จักหน่อยนะครับ
จระเข้
จระเข้ก็มี
มีจระเข้ด้วย
โอเคครับเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจทำบุญในมื้อนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปทางใดจังรอติดตามครับให้พี่น้อง อิ่มบุญอิ่มกุศลนำกันหลายๆครับมีความสุขร่ำรวยกันสุขสุขคนครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ